นะครับ เฮียแกก็พาคนงานมาตัดตามเดิมนะครับ อย่างทุกทีเนาะนะครับ มัน ต้องเปิดทางมาก่อนนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ตรงกกน้ำเค็มนะครับนี่นะครับกกน้ำเค็มของผมเนาะ ช่วงนี้จะน่าจะได้น้ำได้น้ำเค็มนะครับในในกกที่ซึมซึมออกมานะครับ มันจะ ขาดคอไปแป๊บเดียวก็มีกลับมาใหม่นะครับค่อนข้างเร็วนะครับ
เขาคัดเอาใช่ไหมเขาไม่ได้คัดทิ้งใช่ไหม
อ่ะ อ่าหล่นแล้วคัดเอาคัดเอาเขาคัดไปไว้อีกที่หนึ่งแต่ไม่ได้ให้กลับ
นะ
เขาก็บอกว่า
เอา มันเขียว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 เหลืองเหลืองไงไม่รู้
เอาไว้ก่อนก็ได้เนาะ
ถ้าเขาเอาก็ไม่เป็นไรตัดได้ไว้กันหน่อย
เออ เอาไว้ก่อนก็ได้ นะครับ <laughs> มันได้ไหมหรือไว้ก่อน
มันเขียวเขียวเหลืองเหลือง ตกไม่ค่อยดี
นะครับอันนี้ยังไม่ดีก็ยังไม่เอานะครับ ไปต่อเลย เป็นทลายนี้นะครับ ต้น เรียบร้อยหนึ่งทลาย อีกสิ่งหนึ่งอยู่ริมน้ำนะครับ อยู่ริมน้ำ ก็มันที่ยืนมันบังคับนะครับ ต้อง มันตกน้ำแล้วมันหายากนะครับ รอคนมารับนะครับ มีคนเก็บนะครับ เรียบร้อย นี่นะครับ
ถ่ายวีโอแทงสามทีล่วงนะ
<laughs>
แทงหลายทีได้นะ
เดี๋ยวล่วงก็ได้ครับยืนดี
เขาเขาถ่ายเขาถ่ายถ่ายสามทีล่วงเลยนะ <laughs> ว่าคมจริงๆว่ะ ถ่ายวีโอแทงว่าสิบไหวนะ
อ้าวเรียบร้อย เออตะวันแกไปไหนวะวันนี้วะ อ๋อ ครับแกก็เก็บขึ้นมาเนาะคนเก็บ เก็บลูกเก็บทางด้วยนะครับ เรียบร้อย
จะอยากมันหน่อยมัน
ญาติมันเลยนะฮะ
ไปต่อ
เป็นพี่น้องกับแม่มัน มีจี๊ดมีหมอน เยอะกันนะญาติเยอะตระกูลเนี่ย ลูกหมาก ตะแนนตะเนิม
อืม ทลายนี้นะครับ ขาดแล้วอ๋อขาดแล้วนะครับ อืม <laughs> มาเป็นทลายนี้
เป็นยังดอก
เรียบร้อย อืม หนึ่งทลาย
สบายสบายฟาร์มน้อยอยู่ ตรงนู้นยังไม่ค่อยทลายครับ
อืมหนึ่งทลาย ตัวนี้นะครับ มีถลายหนึ่งเนาะ เรียบร้อย ตัวนี้ เนี่ยก็แทงมาสองทลายนะครับ คันกลางแล้วนะครับ คันกลางนี้ก็จะ ชุดนี้ก็ไม่เยอะนะครับ งั้นดูแล้วที่น้องดูแล้วมาแล้ว อันนี้เป็นคันกลางนะครับ คันกลางก็จะใบจะหนานะครับ เตียนเลยนะครับเปิดทางออกมาก่อนเนาะนะครับ มาดูตัวนี้คันกลางนะครับ เรียบร้อย มันไม่มีที่ยืนนะครับ ที่บอกผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับมัน ไม่มีที่ยืนที่ยืนมันน้อยนะครับ เปิดทางออกก่อนนะครับ โอเคครับ
มีที่แทงอยู่
สาม อืม โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็จะยากนิดนึงนะครับ นี่แนวคันกลางนะครับ คันกลางก็มีริมน้ำอย่างนี้นะครับ
ไม่ได้องศายังไม่ได้เลย
ติดเสาไฟนี่ครับด้ามนะครับ เปิดทางไปแล้วสองทาง ตรงนั้นนะครับ นี่แน่ อีกทีสิ หนึ่งทลายมาทลายนี้ ติดเสาไฟนะครับนี่นะครับ
จนได้ จนได้ อืม
อีกที อ่า เรียบร้อย คนเก็บทางเก็บลูกก็เก็บตามมานะครับเรื่อยๆนะครับ